สบาย
อ่ะพี่กันครับเหมือนล่าสุดก็ไปออกตีสิบเดย์มา
ค่
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงบ้างฮะถือว่าเป็นการเหมือนว่าข้าม
ถือว่าเป็นการ ข้าม
ครั้งแรกเหรอพี่
อ๋อจริงๆเคยไปออกตีสิบนานมากแล้วค่ะก่อนมาอยู่ช่อง7ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าก็คือมีแบบไปโปรโมทสินค้าบ้างไปแอบขายลูกบอลดับเพลิงเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่
เหมือนในช่วงตอบคำถามที่ถามเรื่องแฟนไปพี่จันตอบว่ามีตอนนี้มีมา3คนเป็น
เป็นคนในวงการ
พระเอก
คือไม่น้องแพรก็ถามถึงที่ผ่านมาเป็นแบบคำถามแบบถามเร็วตอบเร็วอะไรอย่างเงี้ยตกใจค่ะก็เลยเผลอหลุดพูดออกไป
ทุกคนคิดว่าตอนนี้มีแบบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
อะไรอย่างงี้ ไม่ค่ะหมายถึงว่าที่ผ่านมาตอนนี้เงียบมากค่ะใช
อย่างค่นเข้าใจผิดแบบว่าอาจจะแบบมีอยู่ตอนนี้หรือ
ตอนนี้
ยังไม่มีอย่าเข้าใจผิดนะคะยังโสดค่ะ
ถามว่าตอนนี้เริ่มคุ้นกับคำว่าเป็นอิสระหรือยัง
ก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะก็คือแบบยังตื่นเต้นอยู่ก็คือ วันนี้มาก็ลิขิตลิษยาใช่ไหมคะอีซ่อนกลิ่นจาก ละครช่อง7อะไรเงี้ยนั่งแต่งหน้าก็ ยังนั่งแต่งหน้าในนักแสดงช่อง7อยู่กำลังคิดว่าถ้าอนาคตต่อไปเราเขาจะเขียนว่าอะไรนักแสดงอิสระอะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ยก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่าอยู่ช่องมานานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่า ยังร่วมทำกิจกรรมกับช่องอยู่ค่ะ
มีหลายช่องทับทามงานมาเยอะไหมคะจาก
อย่าง
มีทุกช่องเลยค่ะใช่แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวช่องเองนะคะจะเป็นผู้จัดของแต่ละช่องติดต่อมาใช่
อย่างไปออกรายการที่ช่องสามมีทางช่องสามติดต่อมาบ้าง
อย่างที่จันบอกไปว่าเป็นค่ายละครค่ะใช่ไม่ใช่เป็นตัวช่องเป็นทางค่ายเป็นทางผู้จัดติดต่อ
มี เรื่องบ้างยัง
บอกได้ยัง เอาอย่างนี้แล้วกันแล้วก็คือรอดีกว่าค่ะแต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนาะก็อยากให้เกียรติทางเจ้าของงานเป็นคนปล่อยข่าวเพราะจันไม่รู้ว่าเขาจะมีแผนโปรโมทหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าในปีนี้ได้เจอกันแน่นอนค่ะ
จะเป็นกับช่องสามหรือเปล่าที่แรก
เป็นค่ายของช่องสามหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ติดตามดีกว่าใช่ค่ะใช่
เหมือนมีข่าวแว่วกับทางช่องเจ็ดไหมคะว่าเราจะไปรับละครของช่องอื่นนะ
ไม่ค่ะเพราะว่าตอนที่ออกมาจากช่อง7จันก็บอกอยู่แล้วว่าอาชีพหน้าที่หลักของจันก็คือจันยังรับทำการแสดงยังเล่นละครอยู่เพียงแต่ว่า ด้วยความที่เราอยากจะมีอิสระในการที่ไปโปรโมทธุรกิจซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าเราก็ไปได้ไปโปรโมทหลายช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมี
เป็นบทนางเอก
ก็ไม่ได้ปรึกษา
ข่าวหลุดออกมา
ใช่ไหมคะ
อะไร
แล้วว่าเป็นช่องไหน
จริงๆมีติดต่อเข้ามาทุกช่องเลยเป็นหลายค่ายแต่ว่าเดี๋ยวขอโทษจริงๆคืออยากบอกมากเหมือนกันแต่ว่า
รับไปแล้ว
รอใช่ค่ะเพิ่งรับไปเมื่อ3วันก่อน
เป็นนางเอกใช่ไหมคะ
เป็นบทนางเอกหรือว่าไง
อุ้ยเดี๋ยวติดตามแล้วกันแต่รับรองว่าแบบคือสนุกแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ให้
เอกหรือเปล่า
แล้วข่าวหลุดออกมาคือแบบบอกว่าช่องไหนแบบกับใครอะไรยังไง
ติดตาม มันก็มีหลายช่องอ่ะใช
ช่อง่ นี้ใช่ไหม
เซเย่ไป2อัน
พี่พลอยกับคนเกียรติก็ติดต่อเราไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ก็มีทางค่ายของเพื่อนผู้จัดของช่องวันก็มีติดต่อมาค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าเป็นอิสระแล้วคือเนื้อหอมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มันก็เหมือนตื่นเต้นอ่ะมันเหมือนกับคนเปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
น่าจะได้เห็นชัดเจนกันเมื่อไหร่ครับพี่จัน
่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจันคิดว่าน่าจะอีกเดือน2เดือนหรือว่าเพราะว่ามันก็เขาคงจะมีแถลงข่าวก่อนแต่ว่าถ้าจะได้ชมก็น่าจะเป็นปีหน้าค่ะใช่เพราะว่านี่มันก็
รอ อันนี้ประกบคู่กับใครพอจะทราบ
ครึ่งปีหลังแล้ว เดี๋ยวรอให้จริงๆเนาะให้เกียรติเขาบอกคืออยากบอกมากเลยนะเพราะว่าตื่นเต้นอย่างงานตัวเองเหมือนกันไม่อยากอยู่นิ่งๆเพราะอยากถ่ายละครอยากทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ติดตามหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์
เออ
ติดตามใช่
ก็ถือว่างานก็ยังเยอะเหมือนเดิมใช่ไหมคะจัน
ค่ะใช่ต้องขอบคุณทุกคนที่เมตตาจั๊กจั่นนะคะเพราะว่ายังมีแมว11ตัวกับหมา2ตัวที่ต้องเลี้ยง
ตัดสินใจลำบากไหมคะพี่จันในเมื่อแบบตัวเรื่องมันเข้ามาเยอะขนาดนี้
ตัดสินใจลำบากไหมก็คือใจหนึ่งเราก็แบบเอ๊ะเราจะเล่นแรงๆต่อไปดีหรือว่าอีกใจหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนเป็นพักใสๆบ้างมันก็คือจะมีชั่งใจระหว่างแต่บทที่ติดต่อเข้ามาทุกบทเนี่ยคือน่าเล่นทุกบทเลยถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะรับทุกเรื่องอะค่ะแต่ว่าคิวอย่างที่บอกว่ามันก็จะชนกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคิวใหญ่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มันก็จะชนกันก็คือได้เรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเลือกที่จะรับเรื่องนี้
มันก็เหมือนเป็นบทที่แบบท้าทายความสามารถแล้วก็เวลามันก็ลงตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยรอติดตามแล้วกันนะคะ
เป็นบ้านหลังเก่าด้วยหรือเปล่า เราก็เลยรับง่าย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องติดตามค่ะไม่นะคะ <laughs> รับรองว่าแบบไม่ผิดหวังแน่นอนใช่
จากแต่คนคิดว่าค่อนข้างจะเทไปทางช่องสามเยอะหรือเปล่าเพราะว่าดาราส่วนใหญ่จะไปทางนี้หมดเลย
ไม่จันก็เป็นนักแสดงอิสระอะไรเงี้ยอย่างที่จันบอกก็คือไม่ได้ยึดติดว่าเราจะต้องเล่นบทไหนอะไรยังไงแค่ใครอยากร่วมงานกับเราแล้วช่วงเวลามันลงตัวบทมันเป็นอะไรที่ไม่ซ้ำเดิมที่ได้แบบแปลกใหม่ต่างจากเดิมอะไรเงี้ยค่ะเราก็โอเคใช่
ค่ะพี่จันคะเหมือนล่าสุดไปทุ่มทุนเงินไถ่ชีวิตโคกระบือยังไงคะพี่
ไม่ได้ทุ่มทุนไถ่ชีวิตโคกระบือเลยคือเรื่องบังเอิญมากค่ะมันเป็นคืนวันอาสาฬหะใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็คือเหมือนอาสาฬหะปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นเข้าพรรษาก็ขับรถออกจากวัดเนี่ยแหละค่ะไปแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อจะแบบว่าซื้อของเพื่อมาเตรียมใส่บาตรอาหารแห้งตอนเช้าก็เจอน้องควาย2ตัว น้องเรียกน้องควายได้ไหมอ่ะ
ได้
เขาก็ยืนอยู่ในรถกระบะเก่าๆอยู่แล้วเขากำลังจะถอยออกเราก็เฮ้ย มันฟุกไปหรือเปล่าก็เลยไปถามเขาเพราะว่าคือมันเบียดมากแบบอยู่2ตัวยืนเงี้ยเบียดกันมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยถามให้อาบีให้ผู้จัดการไปถามเขาก็บอกว่า เขาเลี้ยงมากำลังจะเอาไปขายก็ถามว่าจะไปขายที่ไหนเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะไปที่ตลาดเนี่ยแหละไปที่ตลาดเช้าแล้วก็ถามเขาว่าอ๋อแล้วพี่จะเอาไปทำอะไรเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้อะครับก็แล้วแต่คนซื้อไปจะไปทำอะไรเจนก็โทรหาลุงคนขับรถเลยนะตอนคืนว่า เพราะว่าคุณลุงทำนาบอกว่าลุงหมาย น้องควายเนี่ยถ้าเขาไป คือลุงบอกว่าควายเนี่ยคุณจันไม่ได้ไถนาได้เลยมันต้องฝึกมันต้องเป็นการฝึกถ้าเขาเลี้ยงอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ฝึกเพราะเดี๋ยวนี้ทำนาไม่มีใครเขาใช้ควายกันแล้วเขาใช้รถเครื่องรถไถกันหมดแล้ว ก็ถ้าไม่เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็คงเอาไปขายแบบพอเดี๋ยวนี้เนื้อควายมันก็ราคาแพงอะไรเงี้ยหากินยากกว่าเนื้อวัวจันก็เลยแบบว่าพี่ตัวเท่าไหร่อะคะ ก็คือตัวละ30,000 2ตัว60,000ก็เริ่มคิดแล้ว มันก็เป็นเงินเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลย คิดก่อนว่าเอามาจะไปเลี้ยงที่ไหนเอาไปเลี้ยงที่บ้านที่ราชพฤกษ์ก็คงไม่ไหวแน่ <laughs> ก็เลย ตัดสินใจโทรไปถามพระอาจารย์ที่วัดเป็นวัดที่เราแบบเริ่มบุกเบิกสร้างมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรพระอาจารย์ก็บอกว่าได้เลี้ยงที่วัดได้ไม่มีปัญหาคือมีทุ่งมีอะไรด้วยความที่ยังเป็นวัดป่าอยู่ก็คือมีหญ้ามีอะไรก็ พระอาจารย์บอกก็ร่วมทำบุญด้วยก็เลยแบบ ระดมทุน แบบบอกเพื่อนว่ามีใครสนใจไหมก็เลยตั้งชื่อไถ่ออกมาแล้วค่ะชื่อโลมากับปลาเก๋า
เป็นเสร็จเท่าไหร่คะพี่จัน
เป็นควาย 60,000 บาทลดให้1,000 59,000พระอาจารย์ช่วย10,000นอกนั้นก็พวกเราแบบช่วยๆกันทำบุญก็คือ เป็นน้องควายเพศผู้2ตัวเลยอายุ2ปีกว่ากำลังเขื่องเลยซึ่งมั่นใจแน่ว่า คงไม่ได้เอาไปใช้ไถนาแล้วก็ไม่ได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แน่นอนเพราะว่าเป็นควายตัวผู้2ตัวก็คิดว่าอาจจะโดนไปทำสเต็กก็เลยคิดว่า
มาถ่ายดีกว่า
ไถ่ดีกว่าแล้วก็มีคนร่วมทำบุญด้วยใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ